หนึ่งเคล็ดลับการสร้างความโชคดีจากคนสำเร็จระดับโลก ทุกคนเชื่อไหมว่าคนสำเร็จระดับโลกเนี่ย เขาเชื่อว่าเขาโชคดี ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ เคล็ดลับเนี่ยคือคุณเนี่ยจะต้องเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคดี คุณจะต้องเชื่อว่าคุณเนี่ยสามารถผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ ให้คุณน่ะพูดกับตัวเองทุกวันและบอกกับตัวเองทุกวันว่าฉันเป็นคนโชคดี เวลาที่คุณเนี่ยพูดตอกย้ำตัวเองว่าฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี เวลาที่คุณเนี่ยบอกกับตัวเองแบบนี้ มันหมายความว่าคุณเนี่ยได้ส่งคลื่นพลังงานดีๆเนี่ยออกไปให้ Universe รับรู้ มันหมายความว่าคุณเนี่ยกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนแห่งความโชคดีเนี่ยไปให้จักรวาลนี้รับรู้ และจักรวาลเนี่ยเขามีหน้าที่ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ และถ้าคุณเนี่ยบอกว่าฉันเป็นคนโชคดี ถ้าคุณเนี่ยเชื่อและคิดอยู่เสมอว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคดี สิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาคุณเยอะมาก มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะคุณเนี่ยเป็นต้นกำเนิด คุณเป็นคนส่งสัญญาณนั้นออกไปให้จักรวาลนี้รับรู้ เพราะฉะนั้นนะครับเคล็ดลับเนี้ยทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ และถ้าคุณเนี่ยเชื่อว่าคุณเป็นคนโชคดี อุปสรรคและปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะหลีกทางให้คุณ เพราะถ้าคุณเนี่ยเชื่อแบบ 100% ว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคดี ต่อให้คุณเนี่ยจะเจอกับปัญหาและอุปสรรคเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ เพราะคุณจะคิดอยู่เสมอเลยว่าฉันเนี่ยมันคนโชคดีอยู่แล้ว ฉันเนี่ยมันเป็นคนโชคดี ไม่ว่าฉันเนี่ยจะเจอเรื่องอะไร ฉันสามารถผ่านมันไปได้แน่นอน เข้าใจข้อนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณจะต้องเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคดี